พ่อบ้านราชาปีศาจ สัตว์ประหลาด ย่า วิชาเงาแห่งพงไพรกระบวนท่าแห่งคีรี หนักแน่นดุจภูผา ย่า นึกไม่ถึงเลยจริงๆ ว่าเขาจะวิปริตมากขึ้นกว่าแต่ก่อน ข้าฝึกฝนอย่างยากลำบากมาหลายปี แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าหากสู้ต่อตัวต่อตัวข้ากลับสู้เขาไม่ได้ เทียนซางเอ๋ย สหายเก่าเจ้ากินอะไรหรือ เขาเป็นคนจริงๆ ใช่ไหม ข้าเคยบอกแล้วว่าเขาลึกล้ำเกินหยั่งถึง บัดนี้คาดว่าเขาไม่ได้ใช้พลังมากมายด้วยซ้ำ เหลือเชื่อนักขีดจำกัดของเขาอยู่ที่ใดกันนะ สัตว์ประหลาดเช่นนี้มาร่วมการประชุมมังกรคู่ได้อย่างไร จะไม่ให้ผู้อื่นเหลือรอดเลยหรือ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นจริงๆ จั่วฟานผู้นี้ช่างไม่ธรรมดา เชอะ นี่มันยังไม่ถึงไหนเลย ตอนนี้เขายังไม่ได้ใช้กระทั่งพลังจิตวิญญาณด้วยซ้ำ พลังจิตวิญญาณหรือ เขาอยู่ระดับแทนเทพแต่กลับควบแน่นจิตวิญญาณแล้วหรือ ไร้สาระ หากไม่มีพลังจิตวิญญาณเขาจะสู้ระดับไร้ตัวตนได้อย่างไร ข้าจะบอกให้เขาไม่เพียงแต่มีพลังจิตวิญญาณ แต่พลังจิตวิญญาณเขายังไม่ธรรมดาอีกด้วย อ๋อ เจ้ารู้ได้อย่างไร หรือว่าเคยเห็น เฮ้อ จะว่าอย่างไรดีล่ะ จะบอกว่าเคยเห็นก็เคยเห็น จะบอกว่าไม่เคยเห็นก็ไม่เคยเห็น ตอนนั้นเขาใช้พลังจิตวิญญาณกับข้าเพียงครึ่งเดียว แต่ครึ่งเดียวนั้นข้าก็เกือบเอาชีวิตไม่รอด หากตอนนั้นเขาไม่ได้ห่วงสาวงามในอ้อมแขนละก็ ข้าคงตายไปนานแล้ว อะไรกัน เจ้าสู้กับเขามานานแล้ว แต่ยังเป็นคู่มือเขาไม่ได้อีกหรือ ศิษย์น้อง คู่ประลองที่เจ้าเลือกคนนี้ดูแข็งแกร่งนักนะ แน่นอนอยู่แล้ว ข้าเคยบอกแล้วว่านอกจากข้า พวกเจ้าก็ไม่มีใครเป็นคู่มือของเขาได้สักคน เพราะว่าพวกเราคือศัตรูแห่งโชคชะตา หนีสิ พวกเจ้าไม่หนีรึ พ่อบ้านจั๋ว บัดซบ จะไปสู้กับใครไม่สู้ พอเลือกก็เลือกคนของพ่อบ้านจั๋ว เจ้าอยากตายรึ พวกเจ้าทำลายกายเนื้อของเราแล้วยังจะฆ่าพวกเราด้วยหรือ พวกเราเป็นคนของสำนักสำนักเทียนฉิง เป็นผู้อันดับหนึ่งในสามสำนักพิทักษ์แคว้น อันดับหนึ่งกับผีอะไรกัน รอให้พวกเราผลักเจ้าออกจากจุดนี้ก่อนเถอะ พวกเราก็จะเป็นอันดับหนึ่งในสามสำนักแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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  เอ๋ ฉงซานกับฉงหลินเล่า หรือว่าจะถูกส่งไปที่อื่นแล้ว นี่คนของสามสำนักระดับล่าง ฉงซานกับฉงหลินเล่า ฮึฮึ แปลกใจละสิที่พวกเรายังมีชีวิตอยู่ เจ้าคงคิดอยู่ว่าเมื่อพวกเราลงสู่พื้น ก็จะลงมือกับพวกเราทันทีใช่หรือไม่ เขารู้ได้อย่างไร เพราะว่าพวกเขาเพิ่งลงมือไป คุณชายช่วยด้วย คุณชายช่วยด้วย แต่น่าเสียดายที่พวกเขาล้มเหลว <laughs> นับแต่วันนี้ไป อันดับหนึ่งของสามสำนักพิทักษ์แคว้นคงมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว คุณชายเริ่นตอนนี้คงรู้แล้วใช่ไหมว่าผู้ใดคือแมวผู้ใดคือหนู แต่ข้าคิดว่าสวรรค์ยังมีเมตตาจึงให้โอกาสเจ้า อีกสามชั่วยามนับจากนี้ประตูค่ายกลจะเปิดขึ้นอีกครั้ง ในตอนนั้นไม่ว่าผลการต่อสู้จะแพ้หรือชนะ หรือเสมอกัน การต่อสู้ก็จะสิ้นสุดลงในตอนนั้น ดังนั้นแล้ว ในเมื่อพวกเจ้าบอกว่ารู้จักที่นี่ดี เช่นนั้นก็จงเป็นหนูน้อยหมอบคลานไปซ่อนตัวเถอะ หากภายในสามชั่วยามถูกพวกเราจับได้ล่ะก็ ข้าก็จะ แมวล่าหนูนับเป็นหน้าที่ของพวกเราแล้ว ฮ่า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  เริ่มนับถอยหลัง สิบ เก้า แปด ข้าเป็นถึงคุณชายสูงศักดิ์ จะรับความอัปยศอดสูเช่นนี้ได้อย่างไร สี่ สาม สอง วิ่งเร็ว ฮ่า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  เกมแมวจับหนูเริ่มได้